สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้พี่น้องทุกท่าน เจอกันแล้วครับ การจัดชุดโปรโมชั่น ใน Toyota Revo สี่ ประตูฮะ คันนี้เป็นตู้สล็อตพอร์ต สิบสอง นิ้วฮะ คันนี้จะแตกต่างจากคันอื่นๆ ตรงที่แผงหลังไม่มีลำโพงนะฮะ สังเกตได้เลยนะครับ แผงหลังจะเป็นแผงเรียบแบบนี้ฮะ ตอนนี้กำลังได้ความนิยมนะครับ หรือที่เรียกว่าแผงหลังโชว์กระบะแอมฮะ โชว์ power amp ทั้งหมด สาม ตัวฮะ พร้อมกับคาปานะครับ หนึ่งล้านไมโครฮะ แบบนี้เลย ซ้ายกับขวาเป็น power สี่ channel นะครับ ส่วนตรงกลางตัวใหญ่ ห้าแปดจุดหนึ่ง นะฮะ ห้าพัน วัตต์ตัวนี้ขับ สิบสอง นิ้วนะฮะ เป็นโครงหล่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ แม่เหล็ก สอง ก้อนฮะ แยกอิสระเลยนะครับ ประตูหน้านะครับ แปดหกสี่สี่ ฮะ ใช้ power amp สี่ channel หนึ่งตัวขับเลยนะฮะ ส่วนแผงหลังก็เป็น หกสี่ นะฮะ ใช้ power amp อีกตัวหนึ่งนะครับ ทำหน้าที่ขับนะฮะ มี preamp เจ็ด band เป็นตัวปรับแต่งสัญญาณเสียงนะครับ หุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ครบ จบทุกฟังก์ชันการใช้งานฮะ เป็นแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ ใครสนใจนะครับ inbox มาได้เลยนะครับ ใน YouTube Studio นะฮะ หรือที่ You ที่ Facebook Fanpage ครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ ครึ่งท่อนใหญ่ให้ดูสวยงามจริงๆฮะ เน้นงานสวยเสียงดีนะครับ ใช้งานได้จริงฮะ นั่งสบายๆฮะ โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ ทักกันเข้ามาได้เลยนะฮะ คลิปนี้นะลาไปก่อนฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ